ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ กับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เลเซอร์โปรเจคเตอร์ Epson 15,000 ลูเมนครับตัวนี้ ตอนนี้ก็กำลังปรับนะครับเรื่องระบบภาพอยู่นะครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์นะครับความสว่าง 15,000 ลูเมนครับ ตอนนี้เมื่อสักครู่นะครับกำลังปรับนะครับคุณผู้ชมครับ ไอเอสภาพยนตร์ครับนี่นะครับ กำลังปรับแล้วนะครับแสงสี เสียงยังไม่มานะครับมีแค่แสงกับสีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังไม่มานะครับระบบเสียง สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ไป